สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ Moonride Shop Review นะครับผมที่เราจะนำสินค้าจากเว็บ Moonride Shop มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผมวันนี้ผมมากับที่วัดลมยางแสดงผลแบบเรียลไทม์ที่สามารถติดตั้งเองได้ง่ายไม่ยุ่งยากนะผมกับเจ้า Spy ที พี เอ็ม เอส เอ็ม หนึ่ง นะครับผมโดยที่เจ้า Spy ที พี เอ็ม เอส เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้นะครับสามารถชาร์จไฟได้ในตัวนะครับผมแล้วก็แสดงค่าลมยางได้ทั้งค่าบาร์และค่า พี เอส ไอ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามา unbox กันดีกว่าครับว่าข้างในกล่องนี้จะมีอะไรกันบ้างครับผมไปดูกันครับ อ่านี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเรือนที่วัดลมยางนะครับผมรุ่น ที พี เอ็ม เอส เอ็ม หนึ่ง นะครับผมที่มีหน้าจอแสดงผลดิจิตอล multicolor นะครับผมแล้วก็ตัวเรือนเองยังซีลมาอย่างดีนะผมสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้แล้วก็อันนี้นะครับเป็นจุกเซ็นเซอร์วัดลมนะครับผมแล้วอันนี้จะเป็นสายชาร์จแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวกิฟต์นะครับผมเอาไว้ใส่กับตัวเรือนนะครับผมแล้วก็ยึดติดกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับผมอันนี้จะเป็นอะไหล่ของเซ็นเซอร์ตัวจุกลมที่วัดลมยางนะครับ มีแถมมาให้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นกิฟต์อีกแบบหนึ่งครับเป็นแบบติดกาวใช้กาว สาม เอ็ม ติดนะครับผมแล้วก็มีสติกเกอร์แถมมาให้นะครับผมยี่ห้อ Spy ที พี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็มีไขควงมาให้ด้วยนะครับผมไว้สำหรับติดตั้งเจ้า ที พี เอ็ม เอส เอ็ม หนึ่ง นะครับผมแล้วก็น็อตตัวเมียครับสองตัวโอเคครับผมนั่นก็เป็นทั้งหมดกับการรีวิวและ unbox ที่วัดลมยาง Spy ที พี เอ็ม เอส เอ็ม หนึ่ง นะครับผมครับโดยที่ข้อดีของมันนะครับก็คือมีจอแสดงผลแบบดิจิตอล multicolor กันน้ำสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้แล้วก็แสดงผลแบบเรียลไทม์ติดตั้งได้ง่ายนะครับผมไม่ยุ่งยากชาร์จไฟได้ในตัวนะครับผมแล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนเมื่อมีความผิดปกติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิยางหรือแรงดันลมยางนะครับผมแล้วก็ยังแสดงค่าลมยางได้ทั้งค่าบาร์และค่า พี เอส ไอ นะครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Moonride Shop นะครับหรือ ไลน์ แอด แอด Moonride นะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วกลับมาเจอกับการรีวิวในครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ